บอสเลื่อยนะครับทุกคน ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft PE กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับ mod ที่มีชื่อว่าจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็น mod ซอมบี้นี่แหละครับซึ่ง มันมีของที่เพิ่มเข้ามาเป็นพวกปืนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งปืนพวกนี้นี่เป็นปืนที่ ค่อนข้างที่จะเท่นะสำหรับผมนะ แล้วก็มีซอมบี้ใหม่เพิ่มเข้ามา 2-3 ตัวด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนั่นก็คือ แอนิเมชันนะครับสำหรับ การฆ่าหรือว่าการ แอนิเมชันต่างๆเนี่ยแหละมันเพิ่มน่าจะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมามันน่าจะเป็นการพวกปืนอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็แอนิเมชันกับบ้านด้วยนะมันมีที่เสกบ้านด้วยนะครับผม ซึ่งไม่รู้จะมีเสียงตะกุกตะกักไหมนะคลิปนี้ ถ้าเกิดมีต้องขอไป เป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับ เกิดมาเราก็จะมีพวกนี้นะครับผมที่เขาให้มาจะเป็นเลื่อยอะไรพวกนี้แล้วก็ มีที่บอกด้านขวาด้วยนะครับ Player Add-on เอ้ยออนไลน์1แล้วก็ซอมบี้ มีกี่ตัวตอนนี้นะ ซึ่งเสียงเลื่อยก็มีด้วยนะครับ ประมาณนี้ เอาไว้ใช้ฆ่าซอมบี้อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีปืนนะที่เขาให้มา ตั้งถ้าเกิดว่าเกิดมานะ อันนี้ก็น่าจะเป็น Persona เมนูอะไรไม่รู้แต่ผมใช้แล้วมันไม่ขึ้นนะมันน่าจะต้องใช้ในบ้านนะครับ มันมีบ้านเดี๋ยวให้เทกันดูนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น quest หรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมลองมาแล้วมันมีอยู่หลายอย่างนะ อันนี้ก็คือบ้านเลยครับเดี๋ยวเซกันดูเลย นี่ครับ มันก็จะมีเมนูบอกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมซึ่งมันผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะออกนะแต่มันน่าจะแบบ เป็น quest หรือว่าอะไรพวกนี้นะแล้วก็เครดิตพวกนี้ด้วยนะ แบบให้เลือกโหมดไหมไม่รู้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อผู้สร้างนะครับ ก็เป็นผู้สร้างของ mod นี้ mod ที่ SCP ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ mod ของเขาสนุกมากนะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนในบ้านที่เขาให้มาก็มีพวกนี้นะ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามารีวิวของที่รอคอยกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือปืนนะ ก่อนอื่นมาต้องเอาของมาวางในนี้ก่อนนะครับมันเอาเก็บไม่ได้ ของพวกนี้ ปืน นี่เลยเอามาครับ นี่ปืนนี้ผมชอบมากในปืนสีเขียวนี่ แล้วก็ปืนสไนด้วยมันเล็งได้ด้วยนะมอดนี้ นี่เห็นไหมตอนเปลี่ยนปืนก็มีเสียงนะครับ ก็เอามาเท่านี้ก่อนนะครับ หรือหมดแล้ววะหมดแล้วนะ เอามาหมดพอดีเลยนะครับผม ก็เฮียไม่หมดนี่หว่าต้องเสกซอมบี้มาด้วยนะ ขออภัยที่ใช้คำหยาบนะครับหลุดนิดนึง อันนี้เอามาแทนลูกซองก่อนนะครับ ซึ่งปืนนี้นี่ผมชอบมาก นี่อย่างที่เห็นไหมตอนเอาออกมาเนี่ย ก็มาดูเรื่อยกันก่อนเลยครับ ซอมบี้มา เดี๋ยวคอยดูนะ นี่ครับแอนิเมชันมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับตอนฆ่าแอนิเมชันกับเลื่อยนะ ส่วนอันที่สองคือ ปืนนะครับ เฮ้ยนี่มันมีซอมบี้แบบใหม่ด้วยครับเนี่ยดูสิ เป็นซอมบี้คลานนะครับ ก็ประมาณนี้เล็ง แล้วก็ยิง ประมาณนี้นะครับต่อมาครับ เป็นปืนอะไรเนี่ย เป็นปืนไฟนะครับผม ซึ่งพอยิงแล้วมันบังจอหมดเลยนะครับ ต่อมาเลย อันนี้ครับ เป็นปืนอะไรวะโหเป็นปืนอะไรเนี่ยปืนอะไรไม่รู้นะครับน่าจะเอาไว้ฆ่าบอสนะมันมีบอสด้วยนะเกมนี้เอ้ยมอดนี้นะ ต่อมาครับ เป็นปืน กลนะครับผม KK417 มันชื่อแบบนั้นนะ ที่ผมเห็นในตัวอักษร นี่ต่อมาก็คือปืนนี้เลยครับปืนอย่างเท่เลยเนี่ยปืนนี้ นี่พอยิงก็ประมาณนั้นเลยครับ มา เฮ้ยนี่ซอมบี้ใหม่ด้วยเหรอโห ดูสิมันมีอะไรอะหรือว่ามันปิดตาอะไรเนี่ยซอมบี้น่าจะเป็นซอมบี้ใหม่นะครับ ผมยังไม่เห็นเลย นี่ปืนสไนนะครับเล็งได้ด้วย นี่ครับพอเล็ง ต่อมาครับ ปืนนี้เลยครับ ปืนกล นั่นบ้านของเรานะบ้านนั้น ต่อมาเป็นปืนสุดท้ายน่าจะเป็นปืนลูกซองครับ เล็ง ปั้งยิงนัดเดียวตายนะ ต่อมาก็มันน่าจะหมดแล้วนะครับ พวกปืนอะไรที่ผมรีวิวไปนะอันนี้ก็เป็นระเบิดระเบิดเดี๋ยวปาให้ดูก่อน ไหน เฮ้ยมันซอมบี้ตัวเล็กมันจะไปขี่หัวนะดูสิทุกคน นี่ครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับพวกนี้น่าจะเป็นลูกกระสุนมากกว่าอันนี้มันเขียนว่า reverse all player นะมันน่าจะเป็นการ revive player นะครับมันไม่มีอะไรผมลองแล้วอันนี้เป็นบอสเดี๋ยวมาให้ดูเลยบอสมา นี่ครับบอส อ๋อบอสเป็นบอสเลื่อย เป็นบอสเลื่อยนะครับทุกคน บอสเลื่อยเหรอ ดูสิลองยิงดูดิ มันจะตายไหม โหตายยากมากนะครับทุกคน มันตายยากจัดเลยเนี่ย แล้วผมถ้าเกิดว่าผมจะ ลองสู้กับมันแบบเอาชีวิตรอดในคลิปนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะไหวนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงตะกุกตะกักต้องขออภัยด้วยนะผมบอกก่อนนะครับ ผมใช้ไมค์หูฟังไง ถึกมากตัวนี้ มันชื่อว่าจอห์นนี่ โจนี่หรือเปล่า กูอ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษนะ ก็แล้วก็มีดาบอันนี้ด้วยครับ เป็นดาบอัศวินคล้ายๆนะ ทำอะไรไม่ได้เป็นดาบธรรมดานี่แหละครับทุกคน มันน่าจะหมดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวจะเสกเป็ดให้ดูก่อน มาเป็ดออกมา ซึ่งเป็ดอันนี้มันไม่รู้เป็นอะไรนะ มันมีให้เทรดด้วยนะครับอ๋อให้เทรดพวกปืนอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับวิธีลง mod นะครับ ก็หลังจากที่กดเข้ามาที่ลิงก์แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ดาวน์โหลด นี่ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม เนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องดาวน์โหลดด้วยเบราว์เซอร์นะครับแอปเบราว์เซอร์ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ให้เรากดไปที่เราดาวน์โหลดเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเกิดเผลอลบไปนะ ให้ทุกคนกดมาที่บ้านแล้วก็กดตรงที่ดาวน์โหลดเนี่ยตรงเนี้ยตรงไฟล์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยครับดาวน์โหลด มันก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับผม อันแรกเลยที่มันดาวน์โหลดนะ แล้วก็กดแตะไป1ครั้งนะครับ แล้วก็กดเปิดด้วย Minecraft ไปเลยครับ นี่ครับพอเข้ามามันก็จะ ลงมาเลยนะครับผม ประมาณนี้นี่ แล้วก็กดสร้างโลกปกติไปเลยนะครับ กดไป แล้วก็กดเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดด้วยนะ พวกนี้ จะกดเปิดให้หมดเลยก็ได้นะ แล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องปิดหรือไม่ แต่ผมปิดประจำนะ แล้วก็กดอันนี้ครับ แล้วก็กดติ๊กถูก ตรงนี้ด้วยครับ เนี่ยกดตรงนี้ แล้วก็กดอันนี้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็มาอันนี้ครับ กดเหมือนเดิม นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็กด play ได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบมากๆก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ